สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC ทั้งจากทางฝั่งลาวและฝั่งไทย เข้าสู่ช่องยูทูบลาวไทยสองฝั่งโขง ขอบคุณขอบใจที่เข้ามารับชมครับ ความคืบหน้าจากทางช่องยูทูบ Want to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ลาวเริ่มจริงจัง เร่งส่งแรงงานลาวเข้าไทย เพื่อกอบกู้ค่าเงินกีบให้กลับมาแข็งค่า ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ในตอนนี้ประเทศลาวกำลังขาดแคลนเงินตราต่างประเทศอย่างหนัก ส่งผลให้เงินกีบอ่อนค่า และประเทศลาวนั้นก็มีอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูง และการค้าของ สปป. ลาวก็ยังขาดดุลการค้าตลอด ทำให้เงินตราต่างประเทศไหลออกจากประเทศลาวเยอะกว่าเงินตราที่ไหลเข้ามา ทำให้ความหวังของคนลาวที่คิดว่าการค้าระหว่างประเทศนี้จะทำให้เงินตราต่างประเทศเข้ามาในประเทศลาวเยอะขึ้น ช่วยกอบกู้เศรษฐกิจและค่าเงินกีบให้กลับมาดังเดิม ซึ่งความหวังนี้เริ่มจะหดลงแล้ว การค้าระหว่างประเทศของลาวขาดดุลการค้าเกือบจะทุกเดือนเลย แต่ช่องว่างทางการหาเงินต่างประเทศเข้ามาในประเทศลาวนั้น ก็ยังมีอีกหลายช่องทางอยู่ โดยหนึ่งในนั้นก็คือการส่งแรงงานลาวให้ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ และเวลาที่แรงงานลาวเหล่านั้นฝากเงินเข้ามาให้กับครอบครัวหรือญาติพี่น้องที่อยู่ประเทศลาว ก็จะทำให้เงินตราต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาในประเทศลาว ถือว่าการส่งออกแรงงานลาวนั้นไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทางการลาวในตอนนี้กำลังทำอยู่ และแรงงานลาวที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนี้แหละ อาจจะเป็นคนกอบกู้เงินกีบให้กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกก็เป็นได้ โดยล่าสุดทางการลาวได้เริ่มทำการประกาศหาแรงงานภายในประเทศลาว เพื่อส่งแรงงานเหล่านั้นเข้าไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งคณะบริหารงานชาวหนุ่มประชาชนลาวแขวงสะหวันนะเขต ได้ทำการแจ้งเพื่อรับสมัครแรงงานลาวไปทำงานที่บริษัทหรือโรงงานสถานประกอบการอยู่ภายในประเทศไทย หนังสือแจ้งการรับสมัครเรื่องรับสมัครแรงงานเกณฑ์อายุระหว่าง 18 ปีถึง 45 ปี เข้าทำงานในบริษัท โรงงาน สถานประกอบการต่างๆ อยู่ที่ประเทศไทย โดยมีเนื้อหาว่า เปิดรับสมัครแรงงานลาว อายุระหว่าง 18 ถึง 45 ปี เข้าทำงานในบริษัท โรงงานและสถานประกอบการต่างๆ อยู่ที่ประเทศไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายแรงงาน คนที่เรียนจบวิชาชีพสาขาต่างๆ รายละเอียดดังนี้ 1. โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ต้องการแรงงาน 100 คน ทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน โอที 3 ชั่วโมงต่อวัน หยุดวันอาทิตย์ มีประกันสังคม เลี้ยงอาหารสองมื้อต่อวัน มีหอพักให้ ยกเว้นค่าน้ำค่าไฟ รายได้ 13,500 บาท ถึง 16,000 บาท 2. บริษัทน้ำมันบางจาก ต้องการแรงงาน 200 คน สวัสดิการเหมือนกับโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ แต่เงินเดือนเริ่ม 12,000 บาท ถึง 16,000 บาท จากการแจ้งรายละเอียดดังกล่าวนั้น มีคนลาวสนใจทำงานเป็นจำนวนมาก คนลาวต่างได้พูดกันว่า ไปตายอยู่ด่านหน้าดีกว่านะหนุ่มๆ ปล่อยให้คนเฒ่าเฝ้าบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองนี้ไว้ ยุคนี้อันไหนคิดว่าดีกับตัวเองก็ทำเลย ถ้ายังมัวจมปลักกับคำพูดของคนอื่นอยู่น่ะ ก็จะไม่มีกิน ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า จากถูกว่าขายชาติ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นกู้ชาติ ความคิดของคนลาวนี่สุดยอดนะ กลับหน้ามือเป็นหลังมือ เป็นตุ๊กแกเปลี่ยนสีไปเลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ทำถูกแล้ว ต้องทำแบบนี้ถึงจะอยู่รอด และอีกเรื่องคือการท่องเที่ยว แต่ระเบียบลาวเป็นอุปสรรค ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จริงอะ คิดว่ามันง่ายหรือ ทั้งจิกทั้งด่าคนไทยสารพัด พอจะตายก็หันมาหาพึ่งพิง คนไทยส่วนใหญ่เขารู้ตัวกันหมดแล้ว เขาเลือกเอาแรงงานพม่ากันแล้ว เพราะขยันไม่เรื่องมาก จะขอเพิ่มโควต้า MOU เพิ่มกว่านี้ก็ยากแล้ว เพราะจำนวนมันถูกกำหนดไว้แล้ว พวกลักลอบเข้ามาน่ะ เขาจับได้ก็ส่งกลับ แถมผู้ว่าจ้างก็โดนด้วย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ตอนบ่มีปัญหาน่ะด่าไทยไม่นับญาติ ยูทูบหลายคนด่าไทย ด่าแรงงานที่มาทำงานในประเทศไทย ด่าคนที่พูดภาษาไทย ชื่นชมจีนเวียดนามคือมิตรมหามิตร คือพี่น้อง ตอนนี้น่ะเป็นจังไดล่ะ นี่ล่ะเขาว่าลาวตาแตก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่องยูทูบ One to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ลาวเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ จีนโบกมือลา มีแค่ไทยที่เข้าลงทุน โดยเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนะครับ ก็มีดังนี้ สถาบันค้นคว้าเศรษฐกิจมหภาคแห่งชาติลาว รายงานว่า มูลค่าการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษในลาว ลดลงจาก 210.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2021 ลดลงมาเป็นแค่ 16.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2022 ลดลง 69% สาเหตุที่ทำให้มูลค่าการลงทุนลดลงเยอะ มีหลายปัจจัย หนึ่งในนั้นคือผลกระทบจากการปิดประเทศลาว ปัญหาเงินเฟ้อ และปัญหาเศรษฐกิจในประเทศลาวเอง เกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขต ได้กล่าวว่า ในระยะนี้การลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษก็ลดลง โดยนักลงทุนต่างประเทศ โดยเฉพาะนักลงทุนจากจีนเข้ามาลงทุนไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ลดลงนั้น อาจจะเป็นผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจในประเทศลาว และทางด้านของเขตเศรษฐกิจพิเศษในนครหลวงเวียงจันทน์ในปี 2022 มี 32 บริษัทเข้ามาลงทุน และในปี 2023 ก็มีนักลงทุนจากต่างประเทศลดลงมาก แต่ถึงแม้ว่านักลงทุนชาวจีนจะเข้ามาลงทุนในประเทศลาวน้อยลง หรือบางส่วนหันไปลงทุนในประเทศอื่น คนลาวก็ไม่ต้องตกใจหรือกังวลไป เนื่องจากว่านักลงทุนไทยก็ยังคงมาลงทุนอยู่ที่ประเทศลาวอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น เตรียมทำการเปิดสาขาในประเทศลาว ทางด้านของบิ๊กซีก็กำลังจะสร้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์อยู่ที่ประเทศลาวอีกด้วย ในตอนนี้ทั้งสองโปรเจกต์นี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างอยู่ และนักลงทุนไทยจะสร้างโครงการไฟฟ้าพลังงานลมอยู่ที่ประเทศลาวอีกด้วย ในตอนนี้ก็ได้มีนักลงทุนไทยได้ทำการก่อสร้างโรงกลั่นน้ำมันอยู่ที่ประเทศลาวอีกด้วย ไทยถือหุ้น 95% ลาวถือหุ้น 5% ร่วมกัน ล่าสุดก็มีข่าวว่าร้านอาหารชื่อดังของไทยก็จะมาเปิดสาขาอีกด้วยที่ลาว นั่นก็คือร้านที่มีชื่อว่าสุกี้ตี๋น้อย โดยมีแผนขยายสาขาเพิ่มขึ้นภายในปีนี้ประมาณ 60 สาขา โดยมีพื้นที่รับรองขยายสาขาแล้ว 55 สาขา โดยจะเน้นการขยายสาขาในกรุงเทพเป็นหลัก มีแผนขยายไปต่างจังหวัด และมีการศึกษาขยายไปต่างประเทศเพิ่มเติม คนลาวต่างได้พูดกันว่า เตรียมไปจัดเปิดอยู่ที่ห้างบิ๊กซีไหม ที่จะสร้างเร็วๆ นี้ ถ้าร้านนี้มาเปิดอยู่ลาวน่ะ บอกเลยอันดับ 1 แน่นอน ร้านที่ชอบกินประจำน่ะ แซ่บแล้วก็ไม่แพง นั่งรอ 1-2 ชั่วโมงก็รอมาแล้ว แซ่บเคยกินมาแล้ว โดยภายหลังนะครับ ที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า เพื่อนแท้ที่ลาวเว้านั่นน่ะ มีจีน เขมร เวียดนาม ເຮັດອີ່ຫຍັງລາວ ยามที่ลาวลำบาก อับจน ติดดินกันอยู่ส่ำนี้ ບໍ່ມີຜູ້ໃດ ທີ່ລາວນັ້ນຍົກຍ້ອງຢູ່ນັ້ນน่ะ บ่เห็นพวกมันให้ความช่วยเหลือเลย ເຮັດຫຍັງເປັນສ່ຳນີ້ລະ ตอบคำถามมาเด้อ คนลาวที่อวดดีส่ำนั้นน่ะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไทยไปปูพื้นฐานพลังงานยั่งยืนแล้ว ระยะเวลาไม่เกิน 30 ปี พอหมดเวลาอนาคตค่อยว่ากันใหม่ ส่วนห้างหรือร้านสะดวกซื้อ ก็คือเอาสินค้าไทยไปปล่อยเพื่อส่วนแบ่งการตลาด ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า การลงทุนทำธุรกิจไม่ใช่การกุศล นักลงทุนต่างก็หวังกำไรกันทั้งนั้นแหละ ที่นักลงทุนไทยเราน่ะเข้าไปลงทุนในลาวก็เช่นกัน ยังไงก็หวังกำไรแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามนะ ด้วยนิสัยคนไทยเราแล้ว ไม่เอากำไรแบบขูดรีดทุกเม็ดทุกหน่วยแบบนักลงทุนจีนอย่างแน่นอน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คนลาวไม่โง่นะ แต่ต้องยกย่องจีนเวียดนามในใจลึกๆ คนลาวรู้สึกดีว่า ใครพึ่งได้ ใครพึ่งไม่ได้ แต่พูดไม่ได้ น้ำท่วมปาก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า บ้านพี่เมืองน้องของลาวคือเขมรและเวียดนาม แต่คนไปลงทุนในลาวมากสุดคือไทย คนไปเที่ยวมากสุดก็คือไทย ลาวต้องคิดดีๆ นะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คนไทยก็เป็นอย่างนี้แหละ เจ็บไม่จำ เขาถึงได้ใจไง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ